ใช่
แม่วาดแม่วาดทำไมเอาพ่อเล่มาคนเดียวเลย แม่แก้วอุตส่าห์ไปหาอยู่ที่ป่า
เก็บสะสมไว้เพื่อที่จะทำโคกให้
ตะเอ๊ะ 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 งามตา
รักกันเต็มเลยใช่ไหมคะแม่ นะคะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย งามตาตื่นเต้นหนูได้ของใหม่ดีใจละสิ
เร่งที่ตัว
เอ๊ะ งามตา งามตา ดีค่ะ สวัสดีแม่แม่ FC ท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครอบครัวของพี่พอใจน้องรุ่งฟ้าน้องดวงใจนะคะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ อันนี้พี่งามตานะคะ
ตรงนี้
พี่งามโชคก็มาอยู่บ้านนะคะ เข้าบ้านแล้วนะคะ คอกเสร็จแล้ว
เสร็จแล้วนะคะก็ได้คะแนนสนับสนุนนะคะจากแม่ทุกท่านนะที่
คอกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ
สนับสนุนเมตตาผลไม้
น่ารักมากเลยค่ะแม่แม่
ที่
ดูดูดูกัน
รักของน้องงามตานะคะแม่ควานก็ทำของแม่นะคะก็ที่จะไม่ได้มา
โอ้ ย ดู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 
ในชีวิต
วันนี้เรามาอยู่เป็นครอบครัวนะคะ
เพียงพอเลยใช่ค่ะ
แม่วาดแม่วาดทำไมเอาพ่อเล่มาคนเดียวเลย แม่แก้วอุตส่าห์ไปหาอยู่ที่ป่า
ใช่ค่ะ
ก็แอบ มาบ้าน
มีคนคิดถึงบ้านกันน่าดูใช่นะคะ
<laughs> แอบมาบ้าน แม่แก้วอุตส่าห์ไปหาอยู่ป่านะคะแม่แม่แต่พอวันนี้พ่อเล่เข้าบ้านนะคะ
น้องตาลองปีนสิลูก บ้านใหม่สวยดูกว้างเลยเรียบ้ร้อยค่ะก็เป็น
โอ
คือเราก็ทำตามงบนะคะไม่ทำตามงบเนาะ ได้ขนาดนี้ก็ถือว่าสุดยอดแล้วนะคะก็เป็นน้ำใจ
โอ้ค่ะอยู่กับครอบครัว น้องน้ำตา
จากแม่ๆทุกท่านนะคะสายบุญทุกท่านเลยนะคะที่เมตตา
น้ำตา
ให้เราได้มีคะแนน
พี่งามตา
เก็บสะสมไว้เพื่อที่จะทำโคกให้
ตะเอ๊ะ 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 งามตา
รักกันเต็มเลยใช่ไหมคะแม่ นะคะ นะคะ
อุ้ยพี่งามตาเขาได้คอกใหม่แล้ว
คอมเมนต์ไม่ทันแล้วนะคะแม่จ๋า
พี่งามได้คอกใหม่แล้ว
ไปนะคะคอมเมนต์ไหนไม่ได้อ่านขออภัยด้วยนะคะ
คอกใหญ่เลย
ตื่นเต้นกันใหญ่เลย
งามตาได้คอกสวยใหญ่เลยค่ะแม่แม่ อุ้ยอุ้ยอุ้ย งามตาตื่นเต้นหนูได้คอกใหม่ดีใจละสิ
เร่งที่ตัว
เอ๊ะ งามตา โอ้พี่งามโชคเดินเล่นสบายเลย พี่งามโชคเดินเล่นสบายเลยเนาะพี่งาม โอ้พี่งาม พี่งามได้คอกสวยเลยเดินเล่นสบายเลยทีนี้ โอ้พี่งาม โอ้เขาอยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันเลยส่วนแม่แก้วของเราเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวนะคะคุณแม่คะ <laughs> เขาอยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันเลย แม่ว่าเอามาคนเดียวเลยเนาะไม่ให้แม่แก้วเลยแม่แก้วอุตส่าห์ไปหาอยู่ที่ป่า แม่แก้วบอกว่าไปเกออีกแล้วเรา <laughs> ไปเกออีกแล้ว โอ้พ่อเล่หล่อมากเลยค่ะแม่ เกอเลย แม่แก้วอุตส่าห์ไปหานะพ่อเล่ พี่งามมาแล้ว พี่งามพี่งาม โอ้พี่งามได้คอกใหม่ดีใจด้วยเด้อพี่งาม พี่งามตาได้คอกใหม่ดีใจด้วยนะคะ พี่งามมาเดินสำรวจเลยค่ะแม่ ได้คอกใหม่เดินสำรวจเลยนะคะดูดูดูพี่งาม พี่งามสำรวจคอก พี่งามสำรวจคอกใช่ไหม ดึงอะไรพี่งาม เดินสำรวจใหญ่เลย โอ้ยอยู่พร้อมหน้าพร้อมตาชื่นมื่นเลย มีความสุขจังเลยพ่อโอเล่ ดูพี่งาม พี่งามจะอยู่ตรงนี้บอก พี่งามจะอยู่ตรงนี้บ่ งามตามานี่เร็ว งามตา คอกของ พี่งามตาใหญ่นะคะแม่ค่ะประมาณ2 หลกนะคะ ใหญ่มากเลยค่ะแม่โอ้คอกใหญ่สวยค่ะแม่ คอกเขา2 หลกนะคะวิ่งเล่นแบบได้สบายเลย ใช่ไหมงามตา วิ่งเล่นได้สบายเลย โอ้งามพี่งามตาก็ดีใจ ไม่มีที่วิ่งเล่นสบายเลย เดี๋ยวจะพาน้องดวงมาเล่นด้วยนะพี่งามตานะ โอ้ยได้คอกใหม่สิดูงามตา นิ่งเลยเนาะพี่งาม แต่คอกใหม่นี่นิ่งเลย พี่งามในคอกใหม่นี่นิ่งเลย โอ้แม่ว่า เขาก็สวยค่ะแม่อยู่พร้อมหน้าพร้อมตาก็อบอุ่นนะคะดู ยืนกินแบบสบายใจเลยพ่อเลย ไม่ใช่ชีตกมันอีกแล้วบอ แม่บ้านเดี๋ยวเราว่าทำอะไรแม่บ้านมาหา แม่บ้านบอกว่าทำอะไร ฮะ ดูสบายใจเลยน้องดวง เอาขออภัยค่ะพี่งามตานะ เอ้ยเอ้ยเอ้ยใครเอ้ยนี่ใครเอ้ยนี่ น่ารักจังเลยใครเอ้ยดูทักทายพี่แม่ด้วยเออทักทายพี่แม่ด้วยทักทายพี่แม่หน่อยอ่ะมาทักทายแม่สวัสดีค่ะเร็ว เร็ว เร็วงามตาเร็ว ทักทายแม่หน่อย เอว เอว จะเล่นกับพี่แล้ว อยากเล่นกับพี่แล้ว มีแต่พี่เดินเล่นสบายเลยทีนี้งามตา
เป็นยังไงลูกเดินสำรวจทั่วเลยบอก
เดินสำรวจแล้ว
นะ เจวาดเนเจวาดเจวาดจะให้หัดอีกครั้งหนึ่งโบ อยาอยาอยา